สวัสดีครับบุดูทางมา ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้ลงมาในเมืองนะครับ มาทำธุระนะครับ ตอนนี้ก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย กลับบ้านนะครับ อันนี้เป็นทางกลับบ้านนะครับ อันนี้เป็นทางกลับบ้านนะครับ อันนี้จะไปแวะที่ธนพิริยะนะครับ ที่ประตูล้อนะครับ เส้นทางก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ สองข้างทางก็เขาปลูก ข้าวด้วยนะครับ มีนานะครับ โอ้โหสวยมาก ดูนะครับ มีต้นไม้สองข้างทางนะครับ โอ้โหถนนที่นี่มันลุกลางนะครับ เกือบหัวทิ่มเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งเส้นนี้นะครับ นานๆทีจะมาครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ซิ่งอะไรเนี่ยฉันไม่รู้แบบ
ไปแล้วนะครับ โอ้โห มีต้นกล้วยด้วยนะครับ
เด็กวัยรุ่น
ดูนะครับ สองข้างทาง โอ้โห ตอนนี้ก็ถึงสามแยกแล้วนะครับ
หัวร้อน
มีหกล้อสวนมาให้หกล้อไปก่อนนะครับ เราก็จะตามไปทีหลังนะครับ เราต้องเลี้ยวขวานะครับ
เออ
เพื่อที่จะไป
ก็เป็นแรกของ
บ้านประตูล้อนะครับ ดูนะครับ
โอ้มี
นี้เป็นคลองเล็กๆนะครับ
นี่เหรอ
ข้าวโอ้โหสวยมากเลยนะครับ
มีประตูแบบ
ตอนนี้ก็ดูวิว สวยๆไปก่อนนะครับ ดูนะครับ มีน้ำด้วยนะครับ น้ำก็ ตอนนี้ก็เดือน
แห้งแล้งมากธรรมชาติแห้งแล้ง
มีนาก็เลยน้ำก็เริ่มใกล้จะแห้งแล้วนะครับ ดูนะครับ แต่ก็ที่นี่น้ำยังไหลอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะถึงทางโค้งแล้วนะครับ พอจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามี สามแยกด้วยนะครับ ก็ ไปครับ ไปเรื่อยๆ ที่นี่ก็ถนนมันขรุขระนิดนึงนะครับ ต้นไม้ดูต้นไม้นะครับ โอ้โหว่าเดือนนี้เป็นเดือนมีนานะครับ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนครับ เริ่มผลัดใบใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงสามแยกแล้วนะครับ ที่ประตูล้อนะครับ รอนะครับ รอให้เขาไปก่อน แล้วก็ออกไปแล้วครับ ใกล้จะถึงประตูล้อแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่เมตรครับ
ถึงแล้วเป็นอะไร ถึงที่ ประตูล้อเลย
โอ้บ้านเขาสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นโลโก้เทสโก้โลตัสแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะถึงธนพิริยะแล้วนะครับ
จะโอ้ไหมใกล้ที่ธนาพิริยะอาคารนี้
ก็ ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ก็แวะ ที่ธนพิริยะนะครับ ไปแลกของนะครับ ที่นี่เป็นตลาดประตูล้อนะครับผักสดๆนะครับ เอาเลยเอาอะไรก็เอาเลย รวมได้ครับรวมได้ เอาพริกอยู่เหรอ
ไม่ของอ่ะ
ดูนะกับข้าวเยอะมากนะ เป็นผักแม่ค้าเดินไงแม่อาคาและกึ่งอาคาร้อยอาคาดอในงี้ช่วยยังไง
ฝั่งนี้ด้วย
อาคาอยู่เมียเชิงอร่อยเนาะน่าร่อย ปามาปาเดอาคาและกึ่งอร่อย
เนี่ยแต่ที่จะก็รอนะอยู่
ยุ่ยๆน่าหายยาไม่เย่ก็เด
นะเชบะเดอยู่นะตาหันแล้วกันยังไง
มีออกมีจีรวมยาและกึ่งอร่อย
ใช่ค่ะ
อาคาซาเมียคาเอกาซื้อเนี่ยและกึ่งมาขนาดอร่อย
นี่ก็ลงได้หมด
ดูนะโหมีเยอะมาก โอ้น้ำมาเช็คกึ่งมาเช็คหรอ เที่ยงกว่านะครับก็เลยไม่ค่อยมีคนมาขายนะฮะ มีคนนอนรอด้วยนะครับ นี่เป็นตลาดประตูล้อนะครับ อายุนะดูเจอแล้วหอยมาแห่เหือน่าร่อย มีกี่หัวครับ
สี่หัว
สี่หัว อร่อยหรือเปล่าครับเนี่ย
อร่อยหวาน กรอบ
อร่อยหวานกรอบนะครับเอาหนึ่งถุงนะครับ เอาหนึ่งถุงครับ มีแถมหรือเปล่าครับ
<laughs> หนึ่งถุงก็จะแถมเลยนะ
จะเกยเพียว อ๋อดูเกยอันนี้ทั้งเลย ติดทั้ง เอ้เที่ยวกูอยู่มือไงเที่ยวงั้น <laughs> เอาครับ
ครับ
แม่เขาจะเอาด้วยครับเนี่ย
อ๋อ
<laughs> โหผักชีสวยมากนะครับ อย่าชอบที่ที่จองอ่ะบาแต่เยอะอารมณ์มือเลยไงอย่าชอบ อันนี้เป็นขนมปังนะครับโอ้น่ากินมากนะครับ เธอหน้าขนมปังและเกลือเอาเคลือบผักเองอ่ะ ฝั่งนู้นเป็นเนื้อนะครับ แม่ค้าก็เตรียมสถานที่นะครับเพื่อที่รอขายนะครับ อีน้องหน้าแม่ค้าทำยำอย่างเราอายาจื้อมาเกลือเมียจริงอ่ะ เที่ยงกว่าก็เลยไม่ค่อยมีคนมาขายนะครับ ประมาณช่วงบ่ายโมงกว่ามีคนเยอะนะครับ หาของกินแบบว่าร้อนๆนะครับ แต่ไม่ค่อย มี ดูนะครับ โอ้อาคาซาจิโอเมียเมียงอ่ะอีน่าเราตรงอะไรฮะ อาคาหมดถือดูช่างเราใครต้องหังเราชาทานแล้วฮะโอ้ยดื้อเมาเหมือนไง พอซื้อเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ เสื้อตลอดผมอยู่มือเสื้อจีเตาเล่มาแห่ปวนาเนาะ ตอนนี้ก็ถึงดอยปันตะไคร้แล้วนะครับขึ้นดอยแล้ว ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับหมู่บ้านปันตะไคร้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางโค้งแล้วนะครับ โค้งนี้โค้งอันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ นักท่องเที่ยวท่านไหนที่แวะมาเที่ยวก็ต้อง ขับรถแบบว่าระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถนนมัน แคบนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อย ขึ้นมา เส้นทางนี้นะครับ สำหรับคนที่วิ่งเส้นนี้บ่อยก็ชำนาญแล้วก็เลยวิ่งได้แบบสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นดอย นะครับ ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ พอมาถึงที่นี่ก็ขึ้นดอยมาหมดแล้วนะครับ เลยจากที่นี่ก็ไม่ค่อยมีดอยนะครับ ดูนะครับ วิวสองข้างทางก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบ้านปันตะไคร้นะครับ หมู่บ้านเล็กๆมีประมาณ20กว่าหลังคาเรือนนะครับ ที่นี่ก็เป็นสามแยกนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็ไปทางบ้านภูฟ้านะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทาง บ้านปางขอนนะครับ ลักษณะหมู่บ้านก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ ที่มันเรียบนะครับหมู่บ้านนี้ บ้านปันตะไคร้นะครับ ก็ หมู่บ้านนี้ก็ปลูกกาแฟด้วยครับ มีทั้งกาแฟมีทั้ง เชอร์รี่มีทั้งลิ้นจี่นะครับ สองข้างทางก็ส่วนมากเป็นต้นกาแฟนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหมู่บ้านปานขอนแล้วนะครับ วิวสองข้างทางนะครับโอ้โหนี่เป็นฝั่งขวาเป็นจุดชมวิวที่สวยมากนะครับ ถ้าใครแวะมาที่ปางขอนต้องมาแวะจุดชมวิวที่นี่นะครับ
ร้านกาแฟปันขอนนะคะ
ฝั่งขวาเป็นร้านกาแฟขึ้นชื่อของบ้านปานขอนนะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ยิ่งช่วงหน้าหนาวนะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะครับแวะมาชิมกาแฟนะครับ ฝั่งซ้ายมือหลังคาสีแดงนั้นเป็นอนามัยนะครับอนามัยปานขอนนะครับ ดูครับมีร้านค้ามีร้านตัดผมด้วยนะครับ ดูนะครับบ้านปันขอน ที่นี่ก็มี2ชาติพันธุ์นะครับ ชาติพันธุ์พี่น้องอาขาแล้วก็พี่น้องยาวนะครับ โอ้วันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเดือนมีนาก็เลยแดดมันจะร้อนนิดนึงนะครับ นี่นะฝั่งซ้ายมือเขาจะสร้างร้านกาแฟนะครับ จุดชมวิวที่นี่ก็โหสวยนะครับ มีที่พักด้วยนะครับ นี้เป็นบ้านใหม่พัฒนานะครับ หมู่3ครับ ดูนะครับวิวโอ้โหสวยมากนะครับ เฮอน่าก็ยกขาเล็กงานได้เหรอผู้มาเล็กงาผู้น่ารอตรงอะไรหอเมียโจจัวเหรอเยชี่กูชี่โจเบียงจัวตรงอะไรผู้รอก็ยกขาหรอดูนะครับบ้านแต่ละหลังสร้างไว้สวยมากนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นร้านค้านะครับขายของนะครับ เป็นร้านขายพวกชำร่วยอะไรอย่างนี้นะครับ วิวสวยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านยาวแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีอยู่ประมาณ 20 กว่าครัวเรือนเท่านั้นนะครับ ที่เป็นพี่น้องยาวนะครับ ก็สองข้างทางก็มีร้านขายของอะไรอย่างนี้นะครับ มีดอกไม้โอ้โหสวยงามมากนะครับ ใกล้จะถึงโค้งอันตรายแล้วนะครับเดี๋ยวละเกิดตัวสัวเรานี่ก็อยู่มือพายยังเชิญเยอะหรอตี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 เดชมเงตว่าเฮก็ก็นาก็มีเนี่ยลักข้อชาดาเหล่ล่าอยู่เมียหรอหรอก็นาก็มีเนี่ยเนาะเยซูขาผู้เกิดก็มานาเฮนาหรอแฮใกล้จะถึงบ้านเยซูแล้วนะครับ ดูนะครับ โหวิวสวยมากนะครับ ที่ทางโค้งนี่คือเป็นร้านกาแฟนะครับ ขายชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้นะครับ ใครวิ่งผ่านมาเส้นนี้ก็แวะไปชิมดูได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นบ้านเยซูนะครับ เฮอหน้าเยซูขาและเกือเฮอหน้ารอแฮ
ดอย
เออพูอยู่เขือตรงอะไรหรอ ตรงอะไรอ่ะโอ้ยฉีที่เอที่ออกดาเจมใช้ตัวผัวนี่หรอแฮ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่โรงเรียนนะครับ ดูนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นร้านค้านะครับ ร้านนี้ขายดีมากนะครับ มีเด็กมาซื้อเยอะนะครับ ที่เห็นฝั่งขวามือนี่เป็นโรงเรียนนะครับ
อันนี้เรา
โรงเรียนบ้านห้วยแม่เลี้ยงนะครับ
สช ส
สพท.เชียงรายนะครับ เขต1นะครับ
มีของมันน่าเยอะจัง
ฝั่งซ้ายมือก็มียาวด้วยนะครับ มีอยู่ประมาณ5ครัวเรือนนะครับ ส่วนนี้ก็กำลังจะสร้างร้านกาแฟนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมที่จะเทเสาแล้วนะครับ
นี่ไงตั้งเสาที่
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านร่มเย็นแล้วนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ของคาทอลิกนะครับ เฮอหน้ากูดอดูทางยุ่งและกึ่งอาหมุนาลอแฮ เฮอยุ่งไงแม่โซเคยยุ่งลอโอ้บ้านสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโค้งหนึ่งครับที่อันตรายนะครับ ถ้าไม่บีบแตรโอ้โห ถ้าเกิดว่ามีคนซิ่งมานะครับ ก็อาจจะทำให้ตกใจได้นะครับ ดูนะสามแยกนะครับ โอ้วิวสวยนะครับ อันนี้เป็นบ้านร่มเย็นนะครับเฮอหน้าพระราคาและกึ่งหน้าเห็นหน้ารออีกข้างไว้กึ่งมาหน้ารอดูนะครับวิวสวยนะครับ ถึงสูงเด็กเล็กแล้วนะครับ